ไข่เจียวแบบไม่อมน้ำมันค่ะ
โอ้ยตายเลยหล่นลง
หมูถ้าเกิดว่าแช่ไว้ในช่องฟรีซก็ละลายน้ำแข็งก่อน ใส่ลงไป เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวมะเขือเทศ คั่วกลิ้ง Eeds channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อีทเองค่ะ วันนี้วันทำงานนะคะ เลิกงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาอะไรทานกันนะคะ เพราะว่าฝนมันตกอะค่ะ อีทไม่อยากทำกับข้าว แล้วก็คนเดียวด้วยเนาะ ก็เลยขี้เกียจทำกับข้าวค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกินคั่วกลิ้งอร่อยๆที่ร้านนายช่างคาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นร้านของเพื่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะบุกในครัวของร้านนายช่างคาเฟ่เลยนะคะ โดยเจ๊ต้อยค่ะ จะเป็นคนทำคั่วกลิ้งให้เราทานนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยค่ะ ร้านนายช่างคาเฟ่นะคะ ก็จะอยู่ตรงถนนศรีประดิษฐ์นะคะ จะเป็นก็คือเสม็ดเรียงเก่าอะค่ะ ถนนเสม็ดเรียงเก่า ซึ่งจะทางเข้าทางเดียวกับร้านเดอะซอฟคาเฟ่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขับรถลงไปแล้วเราจะไปกลับรถมาเพื่อที่จะเข้าทางเดอะซอฟคาเฟ่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานแล้ว แต่ว่าเราเลิกงานตามเวลาราชการอะนะคะ รถก็ยังไม่ติดมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารีบไปร้านเสียก่อนค่ะ นี่ค่ะ ตรงใกล้กับโอซาก้าบุฟเฟ่นะคะ แล้วก็จะมีร้านเดอะซอฟคาเฟ่นี่ค่ะ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ นี่จะเป็นร้านเดอะซอฟคาเฟ่ก็เป็นร้านที่รู้จักกันค่ะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยพามานั่งทานนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินคั่วกลิ้งกันก่อน นี่ค่ะ ขับรถเข้ามาประมาณ 300 เมตรนะคะ เข้ามา 300 เมตร นี่ค่ะ นะคะ ตึกข้างหน้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่ร้าน The Soft Cafe นะคะ เขาก็จะทำประมาณว่าเป็นรีสอร์ทด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเปิดเป็นทางการแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตให้นะคะทำไมต้องโปรโมท เพราะเป็นร้านของเพื่อนนะคะ ก็เลยอยากจะโปรโมท นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านนายช่างคาเฟ่ เดี๋ยวเราเดินไปหาอะไรรับประทานกันเลยนะคะ ค่ะ เจ้าของร้านค่ะ มาร้านคาเฟ่แต่ถืออเมซอนมาด้วย เจ้าของร้านจะด่ากูไหมเนี่ย <laughs> พอดีไปประชุมมาแล้วเขาซื้อน้ำให้กิน นี่ค่ะเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน อันนี้ร้านกันเองเราก็จะสั่งแบบเบิร์ดเบิร์ดนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้เจ๊ต้อยทำ
จ้า
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งอ่ะเป็นไหมคะ
คั่วกลิ้ง ไข่เจียวแบบไม่อมน้ำมันค่ะ
โอ้ตายเลยหล่นลงมา
โอ้ยมันกระเด็นแล้วนี่สดๆร้อนๆเลยค่ะ เห็นไหม
อืม อันนี้พริกแกง
คั่วกลิ้งแบบไม่ใส่น้ำมันนะคะ ก็ใส่พริกแกงกะปินิดนึง
กะปินิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะ
ถนัดไหมถนัดผัดไหม
ค่ะ
ร้านนี้คั่วกลิ้งจัดว่าเด็ดค่ะ
หมูก็ไปละลายน้ำแข็งมา
หมูถ้าเกิดว่าแช่ไว้ในช่องฟรีซก็ละลายน้ำแข็งก่อน ใส่ลงไป
น้ำอร่อยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ผลไหมอ่ะ จางแล้วนี่
คั่วจนแห้งนะคะ แกจะไปลงได้ไหม
ได้
แต่งหน่อยนะ เอาน้ำอร่อยนี่
อัพจิ้ว
ไปไหนห้องน้ำไล่มานี่
ผัดจนแห้งนะคะแล้วก็ใส่อะไรนะใบมะกรูดลงไป
ใบมะกรูด
เสร็จแล้วใช่ไหมต้องปรุงรสเลยไหม
เดี๋ยวสิ ใส่รสดีนิดนึง
ใส่รสดีนิดนึงค่ะแต่ไม่ใส่น้ำตาล
ผงปรุงรส
ใส่น้ำปลาไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่เลยนะใส่แต่รสดี
เพราะว่ากับเครื่องแกงอ่ะมันทำมาได้แล้ว
อร่อยที่เครื่องแกง
เครื่องแกงถ้าเราไปใส่มันก็จะ
อืม อืม
เนี่ยถ้าเราไม่ใส่น้ำมันอ่ะ
อืม
มันก็จะไม่อมน้ำมันเห็นไหม
อ่าฮะ
เราใส่น้ำอย่างเดียว
อ่า
ต้องซูมนะ ไม่ตายน้ำ
อืม น่ากินมาก โอ้
คั่วจนแห้ง
ค่อยกันแห้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวมะเขือเทศ คั่วกลิ้ง น่าทานไหมคะทุกคน มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน อย่างไรแล้วใครอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ฝากร้านเพื่อนให้ด้วยนะคะ ร้านนายช่างคาเฟ่ อยู่ถนนศรีเกษมนะคะ เสม็ดเรียงเก่า แล้วก็เข้าทางซอยเดอะซอฟคาเฟ่ ตอนนี้มีขายทั้งฟู้ดแพนด้าแล้วก็แกร็บนะคะ ถ้าใครสนใจอย่างไรอยากกินคั่วกลิ้งที่อร่อยอร่อยนะคะ สั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ